สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็จะมาสอนสร้างห้องลับกันนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิคะสอนสร้างบ้านกันค่ะทุกคน อย่างแรกเราก็จะเอาเป็นว่าเราจะสร้างบ้านต้นไม้นะทุกคน เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ก่อน เราเล่นแบบบ้านป่ามันไม่มีต้นไม้นะทุกคน อย่าดราม่านะ อย่าหาว่า มันก็มีต้นไม้อยู่ยังจะปลูกต้นไม้อีก ทุกคนเห็นไหมว่ามันว่างเปล่า ไม่เชื่อทุกคนก็ดูสิคะ เดี๋ยวทุกคนเราจะปลูกต้นไม้เนี่ย ไม่พอดีเลย มันไม่สูงอะทุกคน โอ้โหนี่ยิ่งเตี้ยทุกคน โอ้ ทุกคน
น้ำมีคุณเตี้ย
โอ้อันนี้ก็เกือบ อันนี้ก็พอได้ แล้วทุกคน
ทำบ้านต้นไม้เหรอ
ทุกคนเราก็เอาอันนี้มาเลย แล้วเราก็เอาอันนี้มาด้วย แล้วก็ อันนี้นะทุกคน
เอามาเพื่อ
จะใช้อันไหนก็ได้นะทุกคน หรือว่าจะไม่ติดก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นลิฟต์ก็ได้นะทุกคน ก็เราใช้เป็นบันได คนเดี๋ยวเราต่อบล็อกก่อนนะ ชืบเอ้ย ชืบชืบ ชืบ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  คือเราจะไม่ ทุบบล็อกไม้ออกอะทุกคน เราจะไม่ทุบพวกอันนี้ออกนะใบไม้อะเพื่อความเป็นธรรมชาติ นะทุกคน
นั่นไงว่าแล้วสร้างบ้านต้นไม้
แล้วเราก็จะต่อบล็อกต่อนะทุกคน สร้างไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะต่อให้พื้นที่มันใหญ่กันนะครับ เอ้ยไปกันนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวทมนต์กันทุกคนแป๊บนึง เวทมนต์ของเรา ว้าวทุกคน ดูดิโคตรเจ๋งเลยเนาะทุกคนดูดิโคตรใหญ่เลยเนาะใหญ่กว่าเดิมอีกเนาะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะมาต่อนี้ต่อนะทุกคน
ใช้เวทมนต์อีกสิ
ทุกคนเราไม่อยากใช้เวทมนต์อ่ะ อย่าให้เราใช้เวทมนต์เยอะเหอะมันเหนื่อยอ่ะ มันต้องตัดต่อคลิปเยอะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้พูดผิดอ่ะมันเหนื่อย
หมายถึงแบบหมายถึง
มันต้องใช้เวทมนต์เยอะ
พี่น้ำ เออ
คนเราก็ต่อไปเรื่อยๆนะ คน ว่าเราก็ทำอันนี้ต่อนะทุกคน อย่าดราม่านะเราไม่ได้ แอบตัดต่อนะเลย จริงๆ ไม่เชื่อถามเพื่อนเราดู
เออพี่รักไม่ตัดต่อแล้ว
นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อเลย อย่าทาก็คุย เราก็สร้างได้คนสร้างประมาณนี้แล้วทุกคน ชึบปั๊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 บเลยต่อไปปั๊บปั๊บปั๊บเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาอันนี้ติดก่อนนะทุกคนอ่ะ ทางบันไดขึ้นอยู่ไหนคะทุกคน เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าทางบันไดมันอยู่ตรงไหน โอ้ตรงนี้ทุกคนแล้วก็ขุดตรงนี้นะทุกคน แล้วว่า ปีนขึ้นไป
สอนสร้างห้อง
ทุกคน มันติดต้องทุบใบไม้ออก มันติดอะทุกคนต้องทุบใบไม้ออก
แล้วมันก็เริ่มไม่เป็นธรรมชาติ
ต้องทุบตรงนี้ออก เพราะว่ามันอันนี้นะทุกคนจำไปนะใครอันนี้ใครจะวางหรือไม่วางก็ได้นะพูดย้ำอีกที แต่ถ้าวางอันไหนก็ได้นะทุกคนไม่ต้องวางตามเราก็ได้
คอยขอพูดหน่อยเด้อ
คน เดี๋ยวเราวางเตียงกันเลย นะทุกคน โอ๊ยเปลี่ยนเตียงดีกว่า
ไปส่องหน้าระหว่างเล่นโทรศัพท์ปะ
เดี๋ยวค่อยฟัง ทุกคนเดี๋ยวเราวางเตียงสองชั้นนะเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกเพิ่มอยู่
สอนสร้างห้องลับใต้โต๊ะครับ
คนดูดิเตียงสองชั้นทุกคนดูดิเดี๋ยวเราจะต่อนี้เพิ่มอยู่นะแป๊บนึง
สิมพัน
ต่อไปเลยทุกคน
ทาลังอาชาทัส
มีเตียงสองชั้นทุกคน
สา กาทวีโม
ดู โคตรเก่งเลยนะทุกคน
ทามตุอาวันโตอาลา ฟาอัม
ต่อไปเรื่อยๆเลยทุกคนยาวๆไม่มีอะไรมากหรอกค่ะทุกคน
คอ จโม
มุกก็ไม่ค่อยมีอ่ะ เราไม่ชอบคนเราไม่ได้เป็นคนชอบเล่นมุกอ่ะ
คาตุวิดมอบตโม
นะทุกคน เดี๋ยวเรา ต่อนี้ก่อนนะ ต่อกำแพง เดี๋ยวเราต่อกำแพงเสร็จก่อนที่เราจะทำหลังคาก็มาตกแต่ง ของในบ้านกันก่อนเลยนะทุกคน นะทุกคนแล้วเราก็จะเอา อันนี้มาด้วยชั้นหนังสือ เพื่อความสวยงาม นะทุกคน <coughs> เราช่วงนี้ เราไอบ่อยหน่อยทุกที เรายังไม่ได้หายหวัดอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเอาอาหารก่อนนะเอาอาหารเอ้ยเอาที่ทำอาหาร
เอาเตาเผาสิพี่น้ำ
แล้วเราก็จะเอ้ยอันนี้เราเอามาแล้วดี
ก็จะมีฮะ
เราจะทำตู้เย็นด้วยนะ เธอ ตู้เย็น เดี๋ยวเราเอาไฟก่อนนะ เราก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็จะมาทำหลังคากันเลย ต่อตรงนี้ด้วยนะทุกคน ต่อไปเรื่อยๆเลยทุกคน ชิวๆอะไรง่ายๆก็ทำไป ทุกคนเราก็ต่อนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ชืบๆเลยทุกคน ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะเสร็จห้ามหยุดเด็ดขาดเลยนะ เอาเป็นว่าเราก็เสร็จแล้วนะคะหลังคา
เดี๋ยวอันนี้ทำได้ไงอ่ะ
ทุกคนก็ดูเขาสิ เมื่อกี้เราคุยกับเพื่อนนะไม่มีอะไร เราก็ทำไฟแบบนี้ได้ด้วยนะ เปิดเฉพาะตอนกลางคืน
มาชีเลอร์ รับใต้ดิน
เปิดไปเลยทุกคน ชิบๆปั๊บๆเลย ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปก่อนนะ คุณ เอาเป็นว่า
ของตกแต่งโคตรเยอะ ของตกแต่งโคตรเยอะเลย เดี๋ยวไปหาของตกแต่งขนาดนั้นมาจากไหนเนาะ
ทุกคนเอาเป็นว่าบ้านหลังนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาทัวร์นะว่าบ้านเราสวยแค่ไหน นี่ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะ ลองไปดูด้านนอกกันกับด้านนอกจะไม่ค่อยสวยนะอันนี้ก็ขออภัยด้วย นะทุกคน คือบันไดลงยากมากก็ไม่ชอบเลยบันไดแบบนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน เนี่ยเท่าที่ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะวนรอบให้ดูนะ ประมาณเนี้ย พอได้ปะทุกคน10เต็มให้เท่าไหร่อ่ะทุกคน คอมเมนต์มาด้วยนะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย